เมนูวันนี้ขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากุ้งสดลวกแซ่บๆนัวๆจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง กู้คู่กู้คนนะเจ้าบว่าเหนือกลางอีสานใต้ต่างประเทศต่างแดนป้าเมย์กินแซ่บขอสวัสดีเจ้าปะกับป้าเมย์แหมแล้วเจ้า วันนี้ป้าเมย์จวนมากินอันนี้เลยจ้า สั่วข้าวปุ้นค่ะ <coughs> สั่วข้าวปุ้นน้ำห่าเจ้า แซ่บๆลำๆเลยเจ้าใส่กุ้ง กุ้งลวกสะดุ้งเจ้า สดๆตัวใหญ่ๆเลยเจ้าผักกับผักแก้มก็จะมีเจ้าผักกันจองลวกแล้วก็ผักชีลาวแล้วก็ ผักข่าด้วยผักละเจ้าแล้วก็มีนี่ ถั่วฝักยาวค่ะแล้วก็มีนี่ค่ะเม็ดกระถินค่ะเม็ดผักเกษตรคำแรกจิ้มอันนี้ก่อนเนาะกุ้งตัวใหญ่ๆเลยมากินด้วยกันเนอะ แซ่บ มันผักขากับขนมจีนเนาะ มันคำใหญ่ๆ ผักกันจองลวก กุ้ง แซ่บเนาะ แก้น้ำละกินน้ำกันเนาะ นี่จ้ะ แก้มหัวกุ้ง แต่ไม่ชอบกินหัวกุ้งเนาะ อร่อย กุ้ง อืม ทำข้างนอกจ้ะ เสียงดังคือเก่า อืม กินกับผักกันจองลวกแซ่บๆ จ้ะ กินด้วยกัน อื้อหือ อืม มันต้องเอาตรงนี้ออกเดี๋ยวมันเป็นเหมือนเส้นเมาหรือว่าขี้ไม่รู้ แซ่บ เผ็ดจ้ะ อืม อืม แซ่บ อืม อืม เม็ดกระถินมันมัน แซ่บ อืม อ่ะ กุ้งสิบห้าตัวนี่คืออิ่มอะ กุ้งตัวใหญ่มาก หัวกุ้งมันมัน แซ่บ ผักชีลาวหอมหอม มาจ้ะ หมาจ้ะเพื่อนๆ กินข้างล่างก็อย่างนี้แหละจ้ะหมาเยอะ สิบตัวแล้วนะ เผ็ดละ กุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆ ปอแล้วเจ้าเปื่อนๆสำหรับคลิปนี้ป้าเมย์ก็จะขอตัวลาก่อนเนอะเจ้าขอบคุณค่ะที่พอกันจนจบคลิปปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย